เดี๋ยวยืนเป็นคณะให้พี่ก่อนเนาะ อ่ะยืนเลยยืนเลย อ่ะมาชิดๆกันหน่อยชิดๆกันหน่อยเนาะ
ของกล้องนะครับ1 2
มาจ้ะ
1 2
ยิ้ม
เฮ้ยไอ้ที่ยืนข้างไอ้จินอะ ขยับเข้าไปใกล้ๆดิ ถ่ายรูปรวมนะเฮ้ย1 2ยิ้ม เอา ยิ้มอ่ะ รู้จักปะ
โทษทีครับพี่ ผมไม่ค่อยทำอะไรแบบนี้ครับ
น้องคอปเปอร์จ๊ะทานน้ำเย็นๆก่อนเนาะ กินน้ำเย็นๆชื่นใจ
บีบอมจ๊ะสู้ๆนะวู้
เฮ้ย สู้เว้ย
มาต่อนะ โอเคครับเดี๋ยวเราถ่ายรูปรวมกันนะโอเคยิ้ม ดีครับดียิ้ม
ยิ้มไว้นะจ๊ะยิ้ม
โอเคครับน่ารักน่ารักนะน่ารักน่ารักนะโอเคครับ1 2ดีเลยน่ารักเลยครับน่ารักเลยคิ้ว
ยิ้มยิ้มกว้างๆจ้ายิ้มกว้างๆทุกคน
เฮ้ยไอ้นั่นอะ ไม่เหมือนเพื่อนวะยิ้มดิเฮ้ย ยิ้มอ่ะ
เฮ้ยมึงฮะ ยิ้มยิ้มไปเถอะ
ยิ้มแล้วนี่ไง
เรื่องของมึง
ใช้น้ำหอมด้วยเหรอ
ยุ่ง
ใช้ยาสระผมอะไรอ่ะ
คอเกตมั้ง
กูก็ใช้นะ แต่ทำไมไม่หอมเหมือนมึงเลย
หัวมึงมีแต่ขี้ไง
เออดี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 ค้างไว้นะเว้ยค้างไว้ค้างไว้ ดีมากดีมาก
มึงหาเรื่องยิ้มได้แล้วเหรอ?